สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีครับพี่น้องวันนี้บาวโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสยามครับพี่น้องครับ เอาละบาวโบสิเดินทางไป สะพานตากสินครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าสยามครับพี่น้องบาวโบเดินทางมาแต่เคหะสมุทรปราการ ซื้อตั๋วซื้อบัตรละอ้าวขึ้นสถานีเลยจะไปบางหว้าครับพี่น้องครับ จะไปบางหว้านี่ฮะ นี่ครับจากสยาม กสิมาต่อ จากรัฐสยามแล้วขึ้นต่อรถไฟฟ้า ไปบางหว้าครับพี่น้องแต่บาวโบสิลง สะพานตากสินครับตรงนี้ เดี๋ยวมารอรอรถก่อนจะข้ามครับพี่น้องครับ คลึกครื้นครับท่านผู้ชมครับสถานีรถไฟฟ้าสายนี้ ผู้คนก็ที่ว่าเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับพี่น้องครับ เข้าแถวสร้างวินัย รถไฟฟ้ามาแล้วครับพี่น้องครับที่ว่าผู้คนก็เข้าแถว เข้าแถวมีระเบียบ อ้าวบาวโบก็จะขึ้นรถไฟฟ้า หลังจากที่รถไฟฟ้า แล่นออกจากสถานีสยามครับทุกท่านครับ บาวโบเองกะ ตื่นเต้นในการเดินทางครั้งนี้ครับพี่น้องครับ มองออกไปนอกหน้าต่างผ่านกระจก ของรถไฟฟ้าเหลียวเห็นตึกสูงใหญ่ สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่บ่เคยเห็น นี่ก็เป็นหนึ่งภาพบรรยากาศที่บาวโบได้เดินทางครับพี่น้องครับ จากสถานีรถไฟฟ้า ห้าสถานีครับพี่น้องครับที่บาวโบผ่านจาก สถานีสยามเป้าหมายเพื่อมุ่งหน้าไป สถานี สะพานตากสินมหาราชครับพี่น้องครับ บาวโบกะสิเดินทางไปหาสหายท่านหนึ่งครับพี่น้องครับสหาย คนไทยครับที่เพิ่นจะ พาบาวโบเดินทาง ไปท่องเที่ยวยามค่ำคืนยามราตรีครับพี่น้องครับ ถือว่าเพิ่นติดตามบาวโบทางสื่อออนไลน์ เพิ่นอยากให้บาวโบได้เห็นสถานที่ อ่าที่ผู้คนหลายๆคนที่ยังเข้าบ่ถึงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิเดินทางไปด้วยความที่ตัวเองก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าครั้งแรกหรือว่าครั้งต้นๆที่สิได้พบพ้อกับมิตรสหาย แบบบ่เคยเห็นหน้าคลาดตากันจักเทื่อครับ พี่น้องครับ เมืองไทยสวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามยามราตรี นี่บ่เพิ่นว่าเมืองที่บ่มีวันหลับไหล บ่าวโบ้เองก็สิเดินทางไป ว้าว ตึกด้วยความมืดมิด มองเห็นแสงไฟส่องผ่านหน้าต่าง นี่แหละเพิ่นว่าแสงนีออนของกรุงเทพเมืองไทย สถานที่นี้สถานที่ที่บ่าวโบ้จะไป ไปเบิ่งผู้คนที่เพิ่นมาท่องเที่ยวเมืองไทย โดยเหตุผลใดผู้คนถึงหลั่งไหลกันมาเมืองไทยพี่น้องครับ บ่าวโบ้ก็ฮอดแล้วสถานีสะพานตากสินครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วที่จะไปตามหาสหาย
Please
ท่านผู้ชมครับบาโบมาฮอดแล้วครับ สถานีสะพานตากสินครับพี่น้องครับ โอ้ด้านหลังของบาโบก็เป็นถนนครับพี่น้อง ถนนที่จะเป็นสะพานเชื่อมต่อไปยังฝั่งธนนะครับพี่น้องเนาะด้านหลังก็เป็นความงามของตึกครับพี่น้องครับ บาโบเองก็ได้มาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวบาโบสิย่างลงไปด้านล่างครับพี่น้องครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่
โดยสารโปรดทราบรถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า
อ่าจะเห็นถนนด้านซ้ายมือครับพี่น้องครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อม Attention please. The next train is for บางหว้า
อ่าเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่จะแล่นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องครับ
Passengers for
ว้าวบอกเลยว่าแปลกตาไปอีกครับท่านผู้ชมครับ แปลกตาไปอีกอย่างครับพี่น้องโอ้รถไฟฟ้ามาแล้วโอ้ตกใจเลยบาโบกันเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ตกใจเลยรถไฟฟ้า
Attention
ด้านซ้ายจะเป็นถนนครับพี่น้องหรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีรถแล่นไปแล่นมาครับพี่น้อง
ทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการ
รถไฟฟ้าก็แล่นออกไปแล้วครับ ตอนนี้ถือว่าบาโบก็
ผู้โดยสาร
มาฮอดสถานีสะพานตากสินครับพี่น้องครับ แปลกตาไปอีกแบบครับ จะเห็นรถแล่นสวนกับรถไฟฟ้าครับพี่น้อง จะเห็นรถอ่าอะไรกันรถไฟฟ้าแล่นสวนกันไปมากครับพี่น้องด้านซ้ายและด้านขวา โอ้โห เดี๋ยวบาโบสิย่างลงไปด้านล่างครับพี่น้องครับเพราะว่าฮอดสถานีที่นัดหมายกันไว้แล้วครับเพื่อนๆคนหนึ่งที่เพิ่นจะมารับบาโบ ถึงทางออกแล้วครับ บาโบก็สิไปทางออกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าบาโบเมื่อฮอดเลยครับพี่น้องครับนี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินครับพี่น้องครับการเดินทางบ่ได้ยากครับพี่น้องบ่ต้องตกใจโอ้โหฟังเสียงตึงตังตึงตังอยู่ด้านบน เดี๋ยวบาโบสิไปตามสหายก่อนพี่น้องครับสหายที่นัดหมายไว้กับบาโบเนาะพี่น้องเนาะ จากสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินครับพี่น้องบาโบก็ถือว่ามาหามิตรสหายเพิ่นมาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เพิ่นสิพาบาโบไปเที่ยวไสมื้อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาเพิ่นซะก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สำบายดี
สบายดี สวัสดี มิงกะลาบา
อ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาพ้อสหายครับพี่น้องครับสหาย อ่าพงพัฒน์ พงพัฒน์ออนทัวร์ครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นสิพาบาโบไปเที่ยวไสน้อสหายพงพัฒน์
<laughs> เยาวราชครับ
ฮะเยาวราชติโอ้ยบ่เคยไปจักเทื่อได้เคยแต่ได้ยิน ในโทรทัศน์ เพิ่นมีงานอีหยังล่ะบ่าวพงพัฒน์ เกินๆจักหน่อยเนี่ย
ปีใหม่ตรุษจีนครับ
ปีใหม่ตรุษจีนครับพี่น้องครับความตื่นเต้นสิเป็นจังไดกะ ถือว่ามื้อนี้บาโบสิให้สหายพงพัฒน์ นะพาบาโบเที่ยวครับพี่น้องครับไปเบิ่งเยาวราชครับพี่น้องครับสถานที่เก่าแก่ของเมืองไทย ขึ้นชื่อว่าตื่นเต้นแน่นอนเดี๋ยวให้เพิ่น สอนมอเตอร์ไซค์แม่นบ่ โอ้
Yes
ดีเลยดีเลยครับพี่น้องครับเป็นการเที่ยวแบบ
แน่นอน
Amazing Amazing เอาล่ะพี่น้องครับความตื่นเต้นสิเป็นแบบใดบาโบเองก็ยังบ่ทันฮู้ยังบ่เคยไปหรอกครับเคยแต่ผ่านๆครับแต่ว่าบรรยากาศช่วงปีใหม่ของคนจีนครับพี่น้องครับ
ครับ
เรื่องราวความตื่นเต้นสิเป็นแบบใดฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บาโบสิเดินทางต่อก่อนซะก่อนไปบาพงพัดไปบ๊ายบายสวัสดีครับทุกท่านครับ อ้าวไปกันเราขึ้นมอเตอร์ไซค์ฝากด้วยนะครับ อ้าวพี่พี่ไป